สวัสดีนะคะท่านผู้ชมสวัสดีเช้าวันที่สามสิบมกราคมหกห้านะคะวันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะคะก็วันนี้สามสิบพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดนะคะก็ใกล้จะ ถึงวันที่หนึ่งแล้วนะคะวันที่รอคอยกันเนาะ รอคอยแบบมีความหวังกับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะคะ วันนี้เซียนกาฬสินธิ์ก็โทรมาหาแอดเมื่อกี้นะคะบอกว่าจะมาย้ำตัวเลขให้นะคะท่านผู้ชมจะมาย้ำตัวเลขให้ ให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณานำไปเป็นแนวทางดูเนาะ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเซียนกาฬสินธิ์นะคะแอดก็ต้องขอฝากช่องน้องมิว channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆจากช่องน้องมิว channel นะคะเดี๋ยวเราโทรไปหาเซียนกาฬสินธิ์กันเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ไปกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะช่องน้องมิว channel ค่ะ
ครับผม
วันนี้พ่อจะมาย้ำตัวเลขให้ใช่ไหมคะที่โทรมาบอกเมื่อกี้เนาะ
ครับครับ
ค่ะ จะย้ำเป็น
เพราะมันเลขมัน มันเลขมันเบิ่งแล้วมันอ่านหลายบาทนี่
อ๋อ
มันอ่านหลายบาทนี่สิเกิดใครที่ซื้อหาซื้อบ่ได้บาทนี่
ค่ะ
มีแนวทางให้ไหม
โอ้ค่ะ มีมีตัวไหนมั่งคะ
ก็ เลขบนนะ
ค่ะบนค่ะ
เลขบนเลขล่าง
เลขบน
แล้วส่วนเลขล่างมัน มันน่าจะซื้อไม่ได้ล่ะพ่อให้ไปล่ะ
ค่ะ
ขนาดพ่อยังได้ลอตเตอรี่ใบเดียวเลย
เลขบนนะคะ
อ่ะพ่อไม่ยัง
พร้อมแล้วค่ะ
บนน่ะ พ่อจะให้เลข เลขประจำวันก่อนนะเลขเด่นประจำวันก่อน
ค่ะ ค่ะ
เลขเด่นประจำวันน่ะมีศูนย์นะ
มีศูนย์ค่ะ
มีสี่
มีสี่ค่ะ
มีห้า
มีห้าค่ะ
มีเจ็ด
มีเจ็ดค่ะ ค่ะ
ให้ งวดเนี่ย ให้เลขวิ่งสองตัวนะ
ค่ะ
วิ่งบนสองตัว
วิ่งบนค่ะ
เลขศูนย์กับเลขห้า
ศูนย์กับห้านะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
เอา ตั้งหลักร้อยก่อนหลักร้อยมีสองตัวนะ
ค่ะ
หลักร้อยมีศูนย์กับสาม
หลักร้อย ศูนย์กับสามค่ะ ค่ะ
หลักหน่วยมี
หน่วย
หลักหน่วยมี อ่า ห้าสูตรแต่มันซนมันซนกันเนี่ย ที่เลขห้านะ
ค่ะ หลักหน่วยเป็นเลขห้าใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
เอาจับคู่ให้เลยนะ
ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้าค่ะ
สาม เจ็ดห้า
สาม เจ็ด ห้าค่ะ
ของตัวก็ เจ็ดห้า
ค่ะ เจ็ดห้าค่ะ
ส่วนเลขสี่ น่าจะดับนะเลขสี่นะ
โอ้สี่ดับใช่ไหมคะ
ดับสี่เลขสี่ดับทั้งปีเลย
ค่ะ สี่ดับ
แต่ว่า เลขเจ็ดเลขเจ็ดก็ยังเสี่ยงอยู่นะแต่ว่ามันมีโอกาสออกได้นะเลขเจ็ดงวดเนี่ย
ค่ะ ก็มี
เอาแถมแถม
แถมโอเท
แถมตัวกันให้ถ้าถ้าสมมุติว่าเจ็ดไม่มานะแถมศูนย์ศูนย์สามห้านะ
โอ้แถมศูนย์สามห้ากันศูนย์สามห้าไว้เนาะ เป็นกัน
ครับ
ศูนย์
กันกันกันเลข
สาม
สองหางกันสองหาง
ห้า ค่ะ ตัวไหนมั้งคะ
ศูนย์สามห้าศูนย์สองห้า
ค่ะ ศูนย์ สอง ห้าค่ะ อันนี้ก็เป็น ตัวการให้มาสอง
ขีดขีด
สองชุดนะคะพ่อ
ครับ เออขีดเส้นเส้นใต้ไปเลยไอ้
ตัว
ศูนย์เจ็ดห้า
อ๋อ ตัวเน้นศูนย์เจ็ดห้าค่ะ
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าเน้นทั้งสองชุดเลยเนาะ
ครับผมแต่หลักร้อยหลักร้อยมันชนที่เลขศูนย์นะ
ค่ะ ค่ะ หลักร้อยชนที่
เพราะ ที่ที่พ่อให้ให้สาม สามเจ็ดห้าเนี่ยมัน ถ้าหวยมันออก เลขล่างเก้าสามสามเก้าเนี่ยมันจะ มันจะเลขบนมันจะออกสาม ห้าเจ็ด
ค่ะ
ถ้าเลขบนมันออก ศูนย์ห้าเจ็ดข้างล่างมันจะ มันจะออกเลข พ่อจะบอก วันนี้แหละ
ค่ะ
เลขล่างแปดเก้าเก้าแปดนะลูก
ล่างนะคะ
ครับ
ล่าง เก้าแปด แปดเก้าค่ะ
มันมันน่าจะหา ลอตเตอรี่ได้อยู่ดอกแปดเก้าเก้าแปดมันไม่ มันไม่ดังเท่าเก้าสามสามเก้า
อ๋อ
แต่เลขเลขวิ่งก็ยังยังวิ่งอยู่เหมือนเดิมอะนะ
ยังเป็นตัวเดิมนะคะ
เลขวิ่งยังเป็นตัวเดิมเลขเก้าอ่ะ
ค่ะ ยังเป็น
เราพูดง่ายๆสรุปให้เลขล่างให้สามตัว
ค่ะ
เลขล่างให้สามตัวให้เก้า เก้าสามแปด แต่แต่ให้จับใส่ใส่เลขเก้าแต่ไม่ ไม่มีนะสามแปดแปดสามไม่มีนะ
ค่ะ อืมก็คือเป็นเก้าแปดแปดเก้า
มันมีแค่แค่ ครับ
ค่ะ เลขล่างก็มีเพิ่มมา เก้าแปดแปดเก้าจากอันเดิมอันเดิมที่พ่อให้ก็มีวิ่งเก้า แล้วก็ให้เลขล่างมาเก้าสามสามเก้าแล้วก็มาเพิ่มเก้าแปดแปดเก้า แล้วก็ มาย้ำในวันนี้ก็ เลขเด่นประจำวันนะคะเดี๋ยวจะทวนตัวเลขนะคะพ่อ ฮัลโหลค่ะ
ครับครับ
เลขเด่นประจำวันมีอยู่สี่ตัวนะคะสำหรับเลขบนมีศูนย์มีสี่มีห้ามีเจ็ดนะคะ วิ่งบนศูนย์กับห้านะคะหลักร้อยศูนย์กับสามหลักหน่วยห้านะคะจับสามตัวให้สองชุดนะคะ ศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ดห้านะคะแล้วก็เป็นตัวตัวเน้นทั้งสองชุดนะคะสองตัวเจ็ดห้านะคะ ส่วนตัวกันให้มาสองชุดนะคะศูนย์สามห้าแล้วก็ศูนย์สองห้านะคะอันนี้คือตัวกันนะคะ สำหรับเลขล่างที่ให้มาเพิ่มเติมก็คือเก้าแปดแปดเก้านะคะเก้าแปดแปดเก้าสำหรับ ย้ำโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนกาฬสินธิ์นะคะในวันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลอง พิจารณาดูนะคะเป็นแค่แนวทางที่นำมาแบ่งปันให้ในงวดวันที่หนึ่งนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็ชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะสำหรับ ตัวเลขในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขในวันนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ตัวเลขในวันนี้ของพ่อเซียนกาฬสินธิ์นะคะ มีสามตัวและก็สองตัวนะคะ บนสองตัวบนล่าง ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ก็แบ่งปันแค่แนวทางนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งนี้นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนกาฬสินธิ์นะคะ ค่ะพ่อวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อมากนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับช่องน้องมิว channel นะคะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า เอฟ ซี ของ ต้อง ยูจะแมวขอให้ มีเงินมีทองมีรวยเด้อ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ได้สวัสดีครับผม